ยูเครนสกัดโดรนรัสเซียเขื่อนแตกในเบลโกรอดน้ำท่วมฐานทหารรัสเซีย สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านวันนี้ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า ในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาคืนระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า และ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า กองทัพรัสเซียได้ใช้โดรนคามิกาเซ่เข้าทำการโจมตีหลายพื้นที่ในยูเครนครับ กองทัพรัสเซียใช้โดรนคามิกาเซ่โจมตีเชเนฮิฟและโจมตีนอฟโกรอดซิเวอร์สกี้ ทำให้อาคารสำนักงานบริหารได้รับความเสียหายและถูกทำลาย และในขณะเดียวกันกองทัพรัสเซียได้ใช้โดรนคามิกาเซ่โจมตีเข้าไปยังภูมิภาคเคียฟประเทศยูเครน การโจมตีดังกล่าวทำให้อาคารที่พักอาศัยซึ่งเป็นตึกหลายชั้นได้รับความเสียหาย จากการที่กองทัพรัสเซียโจมตีเข้าใส่อาคารที่พักอาศัยทำให้เกิดไฟลุกไหม้และมีรายงานครับว่าประชาชนชาวยูเครนได้รับบาดเจ็บจำนวน สามสิบสอง คน ในจำนวนของผู้ที่ได้รับบาดเจ็บนั้นเป็นเด็ก เจ็ด คน และมีผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ดังกล่าวจำนวน สาม ราย ในจำนวนของผู้ที่เสียชีวิตนั้นเป็นเด็กหญิงอายุ สิบเก้า และคุณแม่อายุ สี่สิบหก ปี อพาร์ตเมนต์อาคารที่พักอาศัยซึ่งเป็นตึก เก้า ชั้นและ สิบหก ชั้นได้รับความเสียหายจากการที่กองทัพรัสเซียโจมตีภูมิภาคเคียฟ และมีรายงานด้วยว่าในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมากองทัพรัสเซียยังได้ใช้โดรนโจมตีกังหันลมในกรามาตอส เป็นกังหันลมที่ใช้สำหรับผลิตกระแสไฟฟ้าครับ ตามการรายงานจากแหล่งข่าวทางทหารได้รายงานว่า ในช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง และ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมากองทัพรัสเซียก็ได้ใช้โดรนโจมตีกังหันลมในกรามาตอสเช่นกันครับนี่เป็นกังหันลมอันที่สามที่กองทัพรัสเซียโจมตี ในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาคืนระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า และ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า จนถึงตอนเช้า เก้านาฬิกาครับ กองทัพรัสเซียได้ใช้โดรนคามิกาเซ่และโดรนรุ่นอื่นๆโจมตียูเครนจำนวน หนึ่งร้อยหนึ่ง ลำ ระบบป้องกันภัยทางอากาศของยูเครนรวมทั้งหน่วยต้านอากาศยานเคลื่อนที่ของยูเครนสามารถยิงสกัดกั้นไว้ได้จำนวน เก้าสิบ ลำจากทั้งหมด หนึ่งร้อยหนึ่ง ลำ การสู้รบกันตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบสอง จนถึงเช้าวันนี้ ยี่สิบหก ตุลาคม ปี สองพันยี่สิบห้า ตามการรายงานจากฝ่ายประชาสัมพันธ์ของกองทัพยูเครนได้รายงานผลการสู้รบดังนี้ครับ ฝ่ายกองทัพรัสเซียนั้นได้สูญเสียกำลังพลไปแล้วกว่า หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่น หกพันแปดร้อยเก้าสิบ นาย เสียกำลังพลเพิ่มเมื่อวานนี้ เก้าร้อย นาย คือทหารรัสเซียที่เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บระหว่างการสู้รบ รถถังถูกทำลาย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเอ็ด คัน ถูกทำลายเพิ่ม สี่ คัน รถเกราะถูกทำลาย สองหมื่นสามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คัน ถูกทำลายเพิ่ม สิบแปด คัน ปืนใหญ่ถูกทำลาย สามหมื่นสี่พันสอง กระบอก ถูกทำลายเพิ่ม สิบห้า กระบอก เครื่องยิงขีปนาวุธหลายลำกล้องถูกทำลาย หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบหก ระบบป้องกันภัยทางอากาศถูกทำลาย หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ เครื่องบินรบรุ่นต่างๆถูกทำลาย สี่ร้อยยี่สิบแปด ลำ เฮลิคอปเตอร์รุ่นต่างๆถูกทำลาย สามร้อยสี่สิบหก ลำ โดรนสอดแนมและจู่โจมถูกทำลาย เจ็ดหมื่นสี่พันสามร้อยเก้าสิบเก้า ลำ ถูกทำลายเพิ่ม สองร้อยสิบสี่ ลำ ครูซมิสไซล์ถูกทำลาย สามพันแปดร้อยแปดสิบ ลูก เรือรบถูกทำลาย ยี่สิบแปด ลำ เรือดำน้ำถูกทำลาย หนึ่ง ลำ รถบรรทุกรถบรรทุกน้ำมันถูกทำลาย หกหมื่นห้าพันห้าร้อยสิบเจ็ด คัน ถูกทำลายเพิ่ม แปดสิบเอ็ด คัน อุปกรณ์พิเศษถูกทำลาย สามพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ตัวเลขอาจจะสูงกว่าที่รายงาน เขื่อนในจังหวัดเบลโกรอดประเทศรัสเซียได้รับความเสียหายหลังจากนั้นน้ำก็เริ่มไหลทะลักออกจากเขื่อน มีฐานของทหารรัสเซียหลายหน่วยอยู่ใต้ เขื่อนคาดว่า
Так, не трассировка солнца не видел.
อาจจะถูกน้ำท่วม
Там хуярит.
ตามการรายงานจากแหล่งข่าวทางทหารยูเครนได้รายงานว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในช่วงเช้าวันนี้ครับ
Один есть.
ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า เวลาประมาณ เจ็ดนาฬิกา ตามเวลาท้องถิ่นในเบลโกรอด สาเหตุที่ทำให้เขื่อนร้าวและได้รับความเสียหายนั้นเนื่องจากว่าถูกโจมตีครับ มีกลุ่มควันพวยพุ่งขึ้นจากบริเวณพื้นที่ประตู น้ำด้านหน้าของเขื่อนครับ
Вон она ударила.
หลังจากที่ประตูน้ำได้รับความเสียหายจากการที่มันถูกโจมตี
Попали. Прям в плотину прилетело.
จึง ทำให้
Еще один летит.
บริเวณประตูน้ำนั้นได้รับ ความเสียหายครับ
В машину попали.
และหลังจากนั้นน้ำก็เริ่มไหลทะลัก น้ำได้ไหลออกจากเขื่อนอย่างรวดเร็วครับ ภายในเวลาไม่นานระดับน้ำในเขื่อนก็ลดลงครับ ตามการรายงานได้บอกว่าลดลงเป็นเมตรครับ และลดลงต่อไปเรื่อยๆ และมีรายงานด้วยว่าที่ด้านใต้ของเขื่อน ซึ่งก็อยู่ในพื้นที่ที่น้ำไหลไปนั้น มีฐานของทหารรัสเซียหลายหน่วยหลายฐานครับ ฐานของทหารรัสเซียหลายฐานที่อยู่ในหลุมใต้ดินถูกน้ำท่วมแบบเฉียบพลันครับ และชาวบ้านที่อยู่ใต้เขื่อนที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมนั้นต่างได้พากันอพยพออกจากพื้นที่ ในพื้นที่ที่ถูกน้ำท่วมเฉียบพลันนั้นก็จะมี ฐานของทหารรัสเซียสังกัดกองทัพภาคที่
Сколько их там?
หกสิบแปด
Бля, тут вообще заряженный.
หกสิบเก้า และ สี่สิ สี่ หน่วยทหารกองพลน้อยที่หนึ่งสองแปดกองพลน้อยที่หนึ่งหนึ่งหก กองพลน้อยที่หกสิบแปดและกองพลน้อยที่หนึ่งสามหกของกองทัพรัสเซีย น้ำได้ท่วมฐานและหลุมบังเกอร์ของทหารรัสเซียจากกองพลน้อยเหล่านี้ครับแหล่งข่าวทางทหารของยูเครนได้รายงานว่าก็อาจจะมีทหารรัสเซีย ที่อยู่ภายในหลุมใต้ดินอาจจะเรียกได้ว่าเป็นหลุมบังเกอร์
Вон она ударила.
แต่ก็คล้ายๆกับหลุมบังเกอร์ครับ
Попали. Прям в плотину прилетело.
แต่ว่ามันก็จะเป็นลักษณะ คล้ายๆกับเป็นการขุดเป็นรูเข้าไปและมีโพรงอยู่ข้างใน
Еще летит. Машину попали.
ก็ใช้เป็นที่หลบแดดหลบฝนหลบสายตาจากฝ่ายตรงข้าม น้ำจากเขื่อนซิเวอร์สกี้โดเนตก็ได้ไหลเข้าไปท่วมพื้นที่เหล่านี้ครับ
Вот он второй.
จุดที่มีหลุมบังเกอร์ หลุมใต้ดินของทหารรัสเซียจากหน่วยต่างๆ
Сколько их там?
แหล่งข่าว ทางทหารของยูเครนได้ตั้งข้อสังเกตว่าจากเหตุการณ์ที่
Бля, тут вообще заряжено.
น้ำจากเขื่อนซิเวอร์สกี้โดเนตได้ไหลทะลักลงไป และได้ท่วมหลุมบังเกอร์รวมทั้งท่วมฐานของทหารรัสเซียหลายฐานนั้น การที่เกิดน้ำท่วมนั้นก็อาจจะส่งผลให้อาวุธยุทโธปกรณ์ทางทหารของกองทัพรัสเซียจากหน่วยต่างๆได้รับความเสียหายจำนวนมากรวมทั้งกำลังพลของทหารรัสเซียด้วยอาจจะอยู่ใต้น้ำเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในช่วงเวลาประมาณ เจ็ดนาฬิกาในเช้าวันนี้ครับซึ่งในช่วงเวลานั้น ก็อาจจะมีทหารรัสเซียจำนวนหนึ่งที่ได้มีการเข้ากะเปลี่ยนเวรและจะมีบางนายไปพักผ่อนหลับนอนภายในหลุมใต้ดินที่ได้ขุดเอาไว้ สำหรับทหารที่กำลังนอนหลับภายในหลุมใต้ดินนั้นอันนี้ก็อาจจะรับรู้ได้ยากครับว่ามีน้ำกำลังไหลไป และในขณะเดียวกันทั้งรถเกราะรถถังเครื่องยิงกระสุนเครื่องยิงขีปนาวุธหลายลำกล้อง รวมทั้งอุปกรณ์ภาคสนามอื่นๆของทหารรัสเซียก็อาจจะได้รับความเสียหายจากน้ำท่วมเฉียบพลันครับ เมื่อวัดระยะจากบริเวณพื้นที่ประตูน้ำหน้าเขื่อน ไปจนถึงเมืองเบลโกรอดก็ประมาณ ยี่สิบสอง กิโลเมตรกว่าๆครับ จากด้านหน้าของเขื่อนไปจนถึงท้ายเขื่อน ก็ยาวกว่า ยี่สิบ กิโลเมตร แต่ว่าแม่น้ำเซเวอร์สกี้โดเนตนั้นยาวไกลกว่านี้ครับแต่ว่า จุดที่มีความลึกและความกว้างของแม่น้ำนั้น ก็จะอยู่ระหว่าง ยี่สิบสอง กิโลเมตรจากหน้าเขื่อนไปจนถึงกลางเมืองเบลโกรอดครับ ภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมงน้ำในเขื่อนก็ลดลงอย่างรวดเร็วครับตามการรายงานก็ได้บอกว่า น้ำลดลงไปเมตรกว่าๆ และลดลงเรื่อยๆอย่างรวดเร็วนั่นก็อาจจะทำให้สามารถจินตนาการได้ครับว่า พื้นที่หมู่บ้านที่อยู่ใต้เขื่อน ซึ่งอยู่ในทิศทางของน้ำนั้น ก็อาจจะได้รับผลกระทบอย่างรวดเร็วด้วยครับ ดังนั้นจึงทำให้มีการคิดไปว่า หน่วยทหารหลุมบังเกอร์ ฐานของทหารรัสเซียรวมทั้งยุทโธปกรณ์ทางทหารจำนวนมากที่อยู่ใต้เขื่อน จะได้รับความเสียหายจากเหตุการณ์น้ำท่วมในครั้งนี้ หลังจากที่โดรนได้พุ่งทะยานเข้าใส่บริเวณประตูน้ำก็มีรายงานด้วยครับว่าช่วงบ่ายๆมีขีปนาวุธที่มีความแม่นยำสูงไฮมาส พุ่งทะยานซ้ำจุดเดิมด้วยครับ แหล่งข่าวในท้องถิ่นได้นำเสนอ คลิปภาพเหตุการณ์ที่น้ำกำลังไหลทะลักออกจากประตูน้ำที่ได้รับความเสียหายจากการถูกโจมตี นั่นก็เป็นเรื่องราวที่นำมาเล่าสู่กันฟังครับ ขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง สวัสดีครับ